สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ก็ก่อนที่จะไปตามที่หมอนัดรอบที่3นะคะ คุณหมอก็ส่งตัวไปให้สาวตาไปเอ็กซเรย์ค่ะ เอาผลเอ็กซเรย์ไปให้คุณหมอดูนะคะ หลังจากที่คุณหมอตรวจเรียบร้อยแล้ว หมอก็ผ่าหมอก็ตัดผ้าพันแผลออกค่ะ ดูสิคะ เปิดโล่งเลย เสียวๆเท้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จุงกะไม่เอาบองปะโอนกรุบกรุบเนี่ยเจลเอาสนุกสบายนะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกคนนะคะ รอบนี้สาวตาจะมาอัปเดตที่ผ่าตัดที่เท้านะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ได้1 เดือนนะคะ1 เดือนกับ1 อาทิตย์ได้5 อาทิตย์แล้วจ้าอาการสาวตาดีขึ้นมากมากมายเลยนะคะ เห็นไหม <laughs> เดินได้คล่องเลยจ้ะเดินไม่ถึงกับคล่องหรอกค่ะมันก็ยังเจ็บๆอยู่เสียวๆอยู่เนาะมันยังไม่หายดี ก็มันก็ยังบวมๆอยู่เนาะจ้ะแต่ที่ผ่าตัดที่เท้าน่ะ นั่นเลยค่ะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกๆคนได้รับทราบกันนะจ๊ะว่า สาวตาดีขึ้นมากมายเป็นกองจริงๆนะคะ นั่นแหละก็ก่อนที่ไปพบหมอครั้งล่าสุดนะคะ ก็สาวกตาก็ต้องไปเอ็กซเรย์ที่เท้าก่อนนะคะเอ็กซเรย์ที่เท้าที่ลงไปให้ดู <laughs> คลิปตอนต้นแล้วเนาะ <laughs> ที่คลินิกนะคะก่อนพบหมอนะคะ วันที่วันศุกร์24ที่ผ่านมาจ้ะ <laughs> หมอบอกว่า หมอเปิดไอ้ผ้าพันแผลออกหมดเลยนะ แล้วไหมที่เย็บก็คือไหมละลายนะคะ นั่นแหละหมอบอกเปิดให้หมดแล้วอันนี้สาวตาไม่ต้องพันผ้าพันแผลแล้ว เปิดเลยทีนี้แผลโล่งเลย <laughs> นะคะเอาละค่ะ สาวตาก็ไม่มีอะไรจะอัปเดตมากมายเนาะจ้ะก็อย่างที่เห็นแหละที่ลงคลิปให้เห็นต้นๆนะเนาะ <laughs> เดินออกไปนู่นนี่มั่ง สบายเลยจ้ะไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้ว ดีขึ้นมาก แล้วก็หมอ ท่านบอกว่าสาวตายังทำงานไม่ได้นะคะ ต้องไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งรอบนี้เอ็กซเรย์ก่อนไปพบหมอเดือนเมษาอีกค่ะ วันที่ 22 เมษาพบหมอครั้งสุดท้ายนะคิดว่า ต้องไปเอ็กซเรย์ก่อนเหมือนรอบที่ผ่านมาจ้ะเหมือนวันที่ 24 กุมภาที่ผ่านมานะคะพบหมอรอบที่ 3 เนาะทีนี้รอบนี้รอบที่ 4 นะคะ คุณหมอนัดวันที่ 22 เมษา แล้วก็ก่อนจะไปพบหมอก็ต้อง โทรนัด หมอเอ็กซเรย์ล่วงหน้าค่ะเอ็กซเรย์เท้าเอาไปให้ ผลเอ็กซเรย์เอาไปให้คุณหมอดูอีกรอบค่ะว่า คุณหมอก็จะให้คำตอบมาแล้วจริงๆค่ะวันที่ 22 เมษายนนี้ว่าสาวตาจะเริ่มทำงานได้เดือนไหน นะคะ นั่นแหละจ้า เดินคล่องแล้วคล่องแคล่วคล่องแคล่วเลยเด้อสาวตาเด้อ <laughs> เอาละค่ะก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะก็มาอัปเดตอาการให้ได้ฟังกันก็อย่างที่บอกดีขึ้นมากมายก่ายกองเลยจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจทุกๆคนพี่ๆน้องๆไม่ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน Facebook เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน ร่วมช่องใน YouTube และ FC ทุกๆคนนะคะ และ FC ใหม่ที่เข้ามาสาวตาก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าเข้ามาก็อย่าลืม กด Subscribe ให้สาวตาด้วยนะจ๊ะ <laughs> เอาละค่ะ ก็มีแค่นี้ละอัปเดตนะจ๊ะเอาละค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกบ้านนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ